สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัยครับ ท่านที่ชม YouTube กริชโพสต์ชาแนล กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวซึ่งต่อเนื่องมาหลายวันด้วยกัน มันเหมือนจะจบแต่มันไม่จบ ตอนแรกมันเป็นแค่คดีทำร้ายร่างกาย ระหว่างผู้หญิงคนหนึ่ง กับผู้หญิงคนหนึ่งโดยใช้ความรุนแรง มีการ ใช้ ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตที่ใช้ที่หนีบผมหนีบ มีการตีมีการตบปากฉีกปากเจอ เป็นการใช้ความรุนแรงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง แต่เรื่องของเรื่องพอไปมามันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว มันเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้กระบวนการ องค์กรราชการ ของไทยโดยเฉพาะกองทัพบก กองทัพบกหรือกองทัพไทย คนละอันนะครับกองทัพไทยกองทัพไทย เป็น เป็นเรื่องที่เสื่อมเสียเรื่องที่เน่าเฟะ ของ การใช้อำนาจ ในการฝากคน เข้าทำงานการใช้อำนาจในการ ให้คนมีอภิสิทธิ์ ผมอยากบอกอย่างนี้นะครับว่าการเป็นสมาชิกวุฒิสภา แล้วไปมีกิ๊กเนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไป หรือสมาชิกวุฒิสภาคนอื่นๆก็จะใช้เงินส่วนตัวไปเลี้ยงกิ๊กเพราะว่าเงินเดือนก็เป็นแสน ค่าตอบแทนค่าประชุมกรรมาธิการ อะไรเยอะแยะมากมายหมด นั่งเครื่องบินก็ฟรี มีเบี้ยเลี้ยง มีอะไรมากมายค่ารักษาพยาบาลก็ฟรี สรุปแล้วก็ได้เดือนละหลายแสน ส่วนมากเขาก็จะเอาเงินนี่แหละไปเลี้ยงกิ๊ก แต่ปรากฏว่ามีสวคนหนึ่งหรือหลายคนก็ไม่รู้นะแต่ที่เป็นข่าวคนเดียว เอาเงินหลวงเลี้ยงกิ๊ก ที่มันง่ายมากเลย นั่นนี่คือสวคนเนี้ย เป็นสวซึ่งเป็นนักกฎหมาย จริงๆผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสื่อมวลชนไม่กล้าเอ่ยชื่อนามสกุล ผมก็อยากจะเอ่ยชื่อนามสกุลแต่ผม ต้องศึกษาข้อมูลดีๆก่อน เพราะจริงมันปรากฏชัดอยู่แล้วสวคนนี้ก็ยืนคู่ กับสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ในงานต่างๆมันก็คงมีคนเดียวกันแหละ คงไม่ใช่ใครอื่นหรอก แล้วก็เป็นคนที่ ทำคดี ซึ่งเป็นทนายความและทำคดีอยู่เบื้องหลังคดีไฮโซขับรถชนคนตายแล้วก็หนีไปต่างประเทศ หนักก็กลายเป็นเบาก็ถือว่าเป็นคนมีฝีไม้ลายมือเป็นคนมีเส้นสายเป็นคนผู้เป็น นักประสานงานสิบทิศเลยจริงๆสวคนนี้ใหญ่ไม่ใหญ่อะ ใช้ในพลน่ะพลตำรวจเอกอะ ฝากให้กิ๊ก ไปเป็นตำรวจได้แม้จะอายุเกิน ก็ฝากได้ แล้วก็ยังถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีอะไรผิดเลยก็คืออะไรก็ทำให้มันถูกเท่านั้นเอง กูจะเอาคนนี้ แล้วสวคนนี้ยังใช้พลเอก ยืมตัวกิ๊กตัวเองเนี่ยจากสันติบาล ไปอยู่กรมน ได้ แล้วก็ยังแต่งตั้ง เป็นผู้ช่วย กินเงินเดือนสามทางเงินของตำรวจสันติบาลซึ่งเป็นเงินเดือนประจำ ค่าตอบแทนที่กรมนที่ภาคใต้อีก หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ค่าเบี้ยประชุมต่างๆแล้วก็เงินเดือนที่เป็นผู้ช่วยสวนะครับ ประธานวุฒิสภาเพิ่งตื่นจากหลับไหล ก็คงจะชั่งใจอยู่หลายวัน ไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้แต่กระแสมันไม่ยอม มันก็เลยต้องออกมาจัดการจริงๆต้องตั้งกรรมการสอบตั้งแต่วันแรกแล้วและตอนนี้ทั้งประธานทั้งสวทั้งหมด ทั้งสสทั้งหมดสื่อมวลชนทั้งหมดรู้แล้วว่าไอ้สวคนนี้มันเป็นใคร นะครับ ก็ตั้งกรรมการสอบ จริยธรรม แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าสอบถ้าเป็นจริง ทางประธาน วุฒิสภาก็ไม่มีบทลงโทษ แต่ก็สามารถแจ้งไปที่ปปช ให้ปปชจัดการได้ในการเอาตำแหน่งหน้าที่ ไปทำประโยชน์ ไปฝากฝัง ให้กับคนอื่น ก็ต้องดูที่ว่ากองทัพไทยเนี่ย ใครเป็นคนอนุญาตอนุมัติ ให้ทหาร ยศสิบตรีเนี่ย ไปเป็นคนรับใช้ ตำรวจ ยศสิบตำรวจโทได้ มันต้องมีคนที่คนที่เซ็นอนุมัติไอ้หนังสืออันนี้มันไม่ยากหรอก มันง่ายแต่อนุมัติเซ็นไปอยู่ตรงไหนอ่ะ มันต้องเป็นการยืมตัวออกนอกหน่วย แต่มันก็ต้องมีว่าไปอยู่หน่วยไหนคงไม่มีเขียนว่ายืมตัวให้มาอยู่บ้านสิบตำรวจโทหญิงซึ่งเป็น กิ๊กกับสว นายนี้ในนี้คงไม่มีอย่างนั้นหรอกแต่มันต้องมีหนังสือว่ายืมตัวแล้วไปอยู่หน่วยไหน นะ แต่ตอนหลังก็มีการตัดตอน ก็คือให้ สิบตรีหญิงคนนี้ลาออกก็จบจริงๆแล้วมันไม่จบควรจะสืบสาวราวเรื่องต่อไป และคำว่าทหารรับใช้มันไม่มีมันมีจริงๆแต่คำว่าทหารรับใช้คือทหารเกณฑ์ ซึ่งถูกเกณฑ์ไป แล้วก็ไปเป็นทหารรับใช้ในบ้าน นายทหารชั้นผู้ใหญ่ ไม่ใช่ ยศสิบตรีหญิง ไม่ใช่ไม่ใช่โดยเด็ดขาดคำว่าทหารรับใช้มันไม่ใช่ นะ เพราะสิบตรีหญิงคนนี้ สังกัดอยู่โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ส่วนที่ขอตัวไปช่วยราชการเนี่ยก็ไปได้เพราะกรมนเนี่ยมันเป็นหน่วยงานด้านข่าว ก็ขอตัวทั้งตำรวจทหาร ข้าราชการไปได้หมดเพื่อไปช่วยทำงาน แต่ การที่ขอตัว สิบตำรวจโทหญิงซึ่งมีความรู้ความสามารถด้านบัญชี ไปอยู่กมน ที่ภาคใต้แล้วก็ไม่ได้ไปทำงานเลย ไม่ได้ไปทำงานเลย คนที่ อนุมัติก็ต้องจัดการคนที่ฝากไม่เป็นไรหรอกพลเอกฝากแต่ไอ้คนที่เซ็นอนุมัติต้องรับผิดชอบ เหมือนกับตำรวจอ่ะพลตำรวจเอกฝากแต่ไอ้คนเซ็นอนุมัติมันต้องรับผิดชอบ นะ มันไม่ยากหรอกว่าใครอนุมัติแต่ตอนนี้สื่อมวลชนโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักก็ยังไม่กล้ามาแตะเรื่องนี้ ยังไม่เอาไม่กล้าเสี่ยงอยู่เฉยๆดีกว่า นะครับก็มีสสฝ่ายค้านน่ะ ที่ต้องออกมาจัดแจงจัดการเรื่องนี้สืบสาวราวเรื่องไม่ไม่ยากหรอก ง่ายนิดเดียว นะครับ ส่วนการเข้ารับราชการ ตำรวจนะนะ ในสิบถ้าเป็นสายปราบปรามก็รับตั้งแต่อายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีและไม่เกินยี่สิบเจ็ดปีแต่ถ้าเป็นสายอำนวยการและสนับสนุนก็อายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีแต่ไม่เกินสามสิบห้าปี ตอนที่กิ๊กสวคนนี้ ไปสมัครก็อายุสามสิบเก้าปี แต่ก็เป็นอาชีพที่หายากเพราะว่าคนที่จบปวสบัญชี คงมีไม่กี่คนในประเทศไทยก็เลยเป็น เป็นวุฒิที่หายาก ก็เลยต้องรับไว้นะครับอันนี้อันนี้ถูกต้อง แต่ถ้าไม่มีพลตำรวจเอกฝากก็คงจะ ไปรับ ไอ้คนที่จบปวส บัญชีอีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนจะดีกว่าไหม ครับ อ่ะ แล้วก็การไปอยู่ภาคใต้ปรากฏว่าไม่ได้ทำงานนะ อยู่ที่ราชบุรีไม่ได้ทำงานเลย ไม่ได้ทำงาน พลตำรวจเอกกฤษณะพันธนะเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชี้แจงว่า สิบตำรวจโทหญิงกิ๊กสวเนี่ยรับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้วุฒิปวสด้านบัญชี แม้อายุเกินแต่ก็มีข้อยกเว้น ตามกฎกตร ดำเนินได้เนื่องจากเป็นคุณสมบัติที่ขาดแคลน เมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วอันนี้ออกมายืนยัน ส่วนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าสิบตำรวจตรีหญิงคนนี้ รับราชการอย่างถูกต้องตามขั้นตอนนะมาการันตีให้นะ ส่วนการที่ไปช่วยราชการกรมนภาคสี่ส่วนหน้าปัจจุบันส่งต่อการแล้วนั้น ทำหน้าที่ประสานงานให้สมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ก็จึงไม่ต้องไปทำงาน ที่สำนักงานทุกวัน นี่เป็นคนเป็นออกจากปาก ผู้ช่วยผบตรออกจากปากบิ๊กโจ๊กนะ คือการันตีว่าสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยถึงยืมตัวไปช่วยราชการที่กรมน ก็ไม่จำเป็นต้องไปเพราะเป็นทูลประสานงานกับสว คือเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาคือฟัง ทั้งรองโฆษก ฟังทั้ง รัฐมนตรีช่วยกลาโหมฟังทั้งผบทบ ฟังทั้งบิ๊กโจ๊กก็คือเป็นเรื่องธรรมดา คือก็เหมือนประหนึ่งว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดปกติใครเขาก็ฝากกัน ถ้ามีเส้นสายทั้งหมดก็จะเข้าเป็นตำรวจได้ แต่อายุเกินอายุขาดไม่เป็นไร แต่อายุขาดยังไม่มีนะ หรือ ถ้ามีเส้นสายก็จะเข้าเป็นทหารก็ไม่ยาก มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาจะยืมตัวไปหนงไปไหนก็ไม่ยาก ถ้ามีเส้นสาย มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเห็นการให้สัมภาษณ์ไม่ได้มีตรงวิตกกังวล ไม่มีการว่า รัฐมนตรีช่วยกลาโหมออกมาว่าไม่ได้ ต้องรื้อระบบต้องดูซิว่ามีใครเป็นแบบสิบตำรวจยิงคนนี้อีกหรือเปล่าเช็คมาสั่งการไปหรือผบทบก็เช่นกันสั่งการไปผบตรก็เช่นกันสั่งการไป อ่ะล้างบางไปเลย ใครที่ยืมตัวแล้วไม่ไปก็ส่งกลับ ถือโอกาสไง จัดการให้มัน เรียบร้อยไม่ต้องไปเกรงใจไอ้คนที่ฝากหรอก นะส่วนคนที่ฝากมันง่ายอ่ะผมเป็นนายพลเนี่ย เป็นพลตำรวจเอกอ่ะผมเป็นพลตรีอย่างเงี้ยมีเพื่อน ด้วยกันอ่ะบอกเฮ้ย ฝากกิ๊กกูหน่อยวะ ไปเป็นตำรวจหน่อยวะยศกระจอกกระจอกไม่ใช่ยศกระจอกยศแต่ชั้นประทวนเนี่ยไม่ได้เป็นนายร้อยนายพันเนี่ยฝากกูหน่อยวะทหารเหมือนกันยศชั้นประทวนเนี่ย ฝากให้กูหน่อยวะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกสบายอยู่แล้วเรื่องนี้จิ๊บจ้อยเดี๋ยวกูโทรไปหา ผู้บังคับการหน่วยเองโอ้สบาย มันขอกันกินได้ เท่านั้นเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสสประเดิมชัยก็ตั้งกระทู้ถามในสภาเป็นกระทู้สด แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ที่ผมพูดในคลิปแรกว่าต้องมีคนรับผิดชอบ แล้วผู้ช่วย ไม่ใช่ผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเอ้ยช่วยกลาโหมก็มาตอบแทนนายก พอสสประเดิมชัยถามนายก นายกก็คือรักษาการก็คือบิ๊กป้อม แต่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมมาตอบแทน เพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ ก็ตอบเหมือนไม่ได้ตอบผบตร ตอบคำถามนี้ก็เหมือนไม่ได้ตอบ ทุกองค์กรทุกหน่วยงานตอบเหมือนไม่ได้ตอบ แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือ สิบตำรวจหญิงคนนี้ล่ะก็ไปออกงานกับสว คนนี้ยืนคู่กันในงานศพ นะ แล้วก็มีภาพที่สนานชดนายพลยืนเกือบคล้ายๆกุมหำแต่ไม่ได้กุมนะ แบบนอบน้อม คุยกับสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ และสิบตำรวจโทคนนี้ก็ยังคุยแบบสนิทชิดเชื้อกับอดีตผบตร นี่ครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยและสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ถามบิ๊กโจ๊กว่ารู้ไหมว่าเธอคือใคร ขนาดบิ๊กโจ๊กนะ ยังเจอคำถามนี้ สรุปว่าสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ ใหญ่จริง ต้องเป็นถึงขั้นมาดาม ต้องเป็นถึงขั้น จะไปเรียกเธอผู้หมู่ไม่ได้นะ ถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว แต่ถ้าคิดในแง่ดีนะผมว่าก็ดีนะ เพราะว่าการที่ ตำรวจยศประทวนชั้นประทวนนะนะ สามารถไปกระทบไหล่ ทั้งตำรวจชั้นนายพลทั้งทหารชั้นนายพล ทั้งสว ทั้งสส อย่างองอาจผ่าเผยผมถือว่าเป็นการยกระดับ ตำรวจชั้นประทวนขึ้นมา ต่อไปไม่ว่าจะเป็น ผู้บังคับการจังหวัด ผู้กำกับ ก็ต้องคุยกับตำรวจชั้นประทวนให้มันอ่อนน้อมถ่อมตัว แบบ ที่คุยกับสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ด้วย มันก็จะเป็นภาพที่ดูดี มันเป็นการยกระดับ ตำรวจชั้นประทวนขึ้นมาครับ วันนี้ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้แหละแล้วผมก็ดีใจที่สิ่งที่ผมพูดตั้งแต่วันแรกเลยสสเอาไปคุยในสภาผู้แทนราษฎร ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในกองทัพ คงมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง ใน กองบัญชาการตำรวจ แล้วก็คงมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง ในสังคมสวทั้งหลาย ถ้ายังมีสว ทำแบบนี้อีกก็ต้องเลิกซะ นะเอาเงินตัวเองใช้จ่ายเถอะ มีกิ๊กแล้วเอาเงินหลวงจ่ายมันไม่ค่อยโอเคหรอก เงินมันก็เยอะแยะเงินเดือนเป็นแสนหลายแสน มีเกียรติ อย่าลดเกียรติตัวเองเลยมาทำเรื่องราวแบบนี้ และคนที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอาสา เวลาไปหาเสียงแต่สวไม่ได้หาเสียงพูดถึงสส เวลาพูดคุยก็พยายามพูดถึงชาติบ้านเมืองเวลาอภิปรายในสภา โดยเฉพาะสวก็คิดถึงชาติบ้านเมืองคิดถึงประเทศชาติคิดถึงนู่นคิดถึงนี่แต่ตัวเองอ่ะ แม่เอากิ๊กยัด ไปเป็นตำรวจ เอากิ๊กให้ย้ายไปอยู่ที่ดีๆ มันไม่โอเคหรอก เชื่อ ก็สวคนนี้สิ่งที่จะทำตอนนี้ก็คือออกมารับผิดชอบ กิ๊กตัวเองเพราะเอากันแล้ว ถึงขั้นฝากนู่นฝากนี่ก็แสดงว่าสนิทสนม พอสมควรมันคงจะมากกว่ากิ๊ก นะ มาแอนอกรับผิดชอบ แล้วก็มาต่อสู้แทน สิบตำรวจโทหญิงคนนี้ด้วย นะถ้าเป็นสุภาพบุรุษเอาเขาไปแล้วอ่ะ ต้องรับผิดชอบหน่อย แล้วก็แสดงรับผิดชอบกับตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติ อย่าทำให้สวคนอื่นๆถูกด้อยค่าไปด้วยเพราะคนคนเดียว ที่ทำแบบนี้แล้วผมจะบอกให้ทุกคนนะอย่าคิด อย่าคิดว่าพวกมึงใหญ่โตมโหฬารมันเป็นแค่ หัวโขน วันหนึ่ง สูงสุดก็ต้องสู่สามัญ มีอำนาจวาสนาทำสิ่งดีๆเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์แก่ผู้ด้อยโอกาสดีที่สุด อย่าเหลิงอำนาจ มันไม่มีอะไรจีรังแน่นอน จะบอกให้ อำนาจมีไว้ทำประโยชน์ไม่ใช่อำนาจมีไว้ช่วยกิ๊กตัวเอง นี่ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมไลฟ์ในวันนี้ ผมก็จะติดตาม กรณีนี้ต่อไป จะพูดถึงเรื่องนี้ต่อไปจะดูซิว่ากองทัพไทยกองทัพบกตำรวจ และพวกที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย จะจัดการเรื่องนี้อย่างไร นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับใครที่ติดตามชมในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ของผมอาจจะถูกใจ คนหลายคนหรืออาจจะไม่ถูกใจคนบางคนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ผมไม่ใช่ ผู้ที่เป็นพหูสูตร จะจะพูดให้ถูกใจคน ทุกคนก็เป็นไปไม่ได้ ใครชอบก็ชื่นชมมา ใครเกลียดก็ตำหนิติติงมาผมน้อมรับ เพื่อเอามาปรับปรุงในการไลฟ์ของผมในครั้งต่อๆไป นะครับ เพื่อนๆทุกท่านครับช่วงนี้ สถานการณ์ก็เริ่มจะดีขึ้นโควิดก็หายไปแล้ว เรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ใช้สติดีๆอะไรที่เสียไปอะไรที่หมดไปอะไรที่ถูกยึด ก็มาสร้างกันใหม่ และใช้ชีวิต ให้ สมถะ ใช้ชีวิตให้ รัดกุม เพื่อมีปัญหาเกิดขึ้นอีก ก็จะได้ ไม่ ตกไปสุดๆแบบครั้งที่ผ่านมา ก็ขอให้สู้กันไป ตอนนี้ก็ยังส่งรายชื่อมาได้นะครับ ในงานจัด งานวันแม่ของผมวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าท่านจะร่วมนะครับ สำหรับจะทำบวงสรวงให้กับแม่ที่ล่วงลับไปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดวันเดือนปีตายและส่งรูปถ่ายมา ส่วนแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งมา สำหรับผู้ที่จะรับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีก็ส่งชื่อนามสกุลและประวัติมานิดหน่อย มีลูกกี่คนลูกทำอะไรบ้างส่งมา ใน inbox เฟซบุ๊ก ดร.กฤษพลเดชวิสัย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ให้โควต้าแฟนคลับทุกคนทั้งใน เฟซบุ๊ก และใน YouTube นี่ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณมากๆขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี